สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด นัทมีเรียยิ้มแก้มปริ เต๋าสมชายโผล่กลางเวที จับมือร่วมร้องเพลง รักไม่ช่วยอะไร หลังจากนักร้องสาวกลับมาโสดอีกครั้ง แฟนๆ ต่างแฮปปี้ ได้เห็นโมเมนต์และมิตรภาพดีๆ ของทั้งคู่อีกครั้งค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆสำหรับนักแสดงและนักร้องอย่างนัทมีเรีย และเต๋าสมชายเข็มกลัด ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะได้จบความสัมพันธ์กันไปนานแล้ว แต่มิตรภาพของทั้งคู่ก็ยังคงเหนียวแน่น หลังจากนัทมีเรียได้ออกมาประกาศ ยุติความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มก้ามปูอย่างอ้ำอธิชาติไปแล้วนั้น ด้านเต๋าสมชายก็ได้คอยให้กำลังใจและคอย support กันอยู่เสมอ และนัทมีเรียก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง ขอบคุณทุกกำลังใจ โดยเต๋าสมชายก็ได้โผล่เข้ามาเม้นทันที และมีแฟนคลับได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ ที่จับมือร่วมแจมประสานเสียงเพราะๆด้วยกันจนจบเพลง เผยให้เห็นรอยยิ้มสุดดีใจของนัทมีเรีย และความสุขของแฟนๆ ที่ได้เห็นทั้งคู่ร่วมร้องเพลงด้วยกันบนเวทีอีกครั้งค่ะ